จริงๆก็มาทักทาย แล้วก็มาให้กำลังใจ ไม่ได้หวังอะไรมากปี5 56 57ในการศึกษา ขอให้ ทำยังไงก็ได้ว่าให้เด็กของเราเนี่ย อ่านเขียนพูด ภาษาไทยภาษามลายูและภาษาอังกฤษได้ นี่คือโอกาสครับ แล้วก็เป็นสิ่งท้าทาย ผมคิดว่าวันนี้การมารวมของพวกเราในวันนี้ จึงถือว่า เป็นการที่ ถือว่าเป็นการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะครับแล้วเราทำไงอย่าไปพึ่งคนอื่นเราต้องยืนบนตัวของเราให้ได้ วันนี้ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กับทรัพยากรใน3จังหวัดนะ อยากจะฝากคุณครูนะฮะผมพูดในทุกเวทีถ้าจะดูอนาคตต้องมาดูที่ท่าน ไปดูที่เด็กเยาวชน ไปดูที่การศึกษา ท่านเนี่ยเป็นผู้กำอนาคต อนาคตก็คงไม่อยู่ที่เด็กอย่างเดียวต้องอยู่ที่ครูนะ อยากให้เวลาที่พวกเราได้นั่งกันอยู่ที่นี้ เราช่วยกันคิดที่ว่า เราจะพัฒนาการศึกษาใน กรงปินังยังไงนะ ท่านคิด ในครั้งก่อนๆอาจจะเสนอไปไกล วันนี้คิดแล้วผมอาจจะเป็นคนทำให้ในบางส่วนผมเป็นคนสนับสนุนให้นะครับผู้ที่เป็นครูผู้ที่มีส่วนในการจัดการศึกษาจึงมีความสำคัญที่สุดครับ ถ้าไม่เริ่มต้นที่การศึกษาเราก็จะ ไม่มีทิศทางนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขนะครับขอขอบคุณมากครับ